เนี่ย แก้ไขแล้วแบบโอเคเลยนะครับ ตัวฟางที่คลุมข้างบนเนี่ยก็คือเปื่อยยุ่ยเนี่ยกลายเป็นแบบสารอาหาร เวลาเรานำไปใช้เนี่ยอันนี้คือคุณภาพแบบดีเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเออเฮ้ยเน่าเสียแล้วเสียเลยไม่ใช่นะครับ มันใช้ต่อได้นะครับ แก้ไขและใช้ได้นะครับ คุณภาพดีด้วย
สวัสดีครับ พบกับ Dhammada Samun อีกครั้งครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการนะครับ แล้วก็ไอเดียในการแก้ไขนะครับ ปุ๋ยคอกหมักเน่า ผมเองเคยมีประสบการณ์นะครับ ในการทำปุ๋ยคอกหมักเนี่ยแล้วมันเน่าครับเหม็นนะครับ กลิ่นเหมือนขยะสด แล้วก็มีหนอนขึ้นนะครับ กลิ่นเหม็นมากเลย มีน้ำเจิ่งนองนะครับ อันนี้ก็ด้วยความไม่รู้นะครับ ก็เอาผ้ายางเนี่ยมาลองเอาไว้คลุมด้วยผ้าใบบลูชีทนะครับ ผ้าใบอาร์เจนตินาเนี่ย เสร็จแล้วอากาศมันก็ไม่ถ่ายเทครับความร้อนมันก็อบอวนอยู่ในนั้นน้ำก็ไปไหนไม่ได้ ที่สุดสุดท้ายนะครับ เน่าครับ ก็ หาวิธีนะครับว่าจะทำยังไง ผมก็คิดดูนะครับว่าเออเอ้ยถ้าเกิดมันเป็นจุลินทรีย์ที่มันไม่ดีใช่ไหมครับ การเน่าเนี่ยคือจุลินทรีย์ที่มันไม่ดีเป็นแบคทีเรียแล้วมันไม่ดีแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะเอาจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยนะครับมาสู้ครับมาสู้กับมันให้มันกำจัดจุลินทรีย์ที่ไม่ดีออกไป ซึ่งตอนแรกนะครับผมก็คิดอยู่ว่าเอ้ยเอายังไงดี ผมก็โกยออกมานะครับ เสร็จแล้วก็เอามาตากแดดเอาไว้ ใส่ถังผสมปูนเนี่ยครับเอามาเอามาตากแดดเอาไว้ แต่ผมก็มาคิดดูเอ้ยมันไม่น่าจะใช่นะ เพราะน้ำมันก็เจิงอยู่อย่างนั้นนะครับ ไม่ไม่ไปไหนเลย ผมก็เอ้ยเราใช้จุลินทรีย์ดีกว่า แล้วสิ่งที่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะครับ ต้องการเนี่ยก็คืออากาศถูกต้องไหมครับ ออกซิเจน ดังนั้นแล้วเนี่ยไปอบมันเอาไว้เนี่ย อันเนี้ยไม่น่าจะผิดทางแล้วล่ะ ผมก็เลยเออเฮ้ยเดี๋ยวแก้ไขนะครับ แก้ไขด้วยการให้อากาศมันถ่ายเทมากขึ้น เราปรับปรุงให้จุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยมันเข้าไปต่อสู้กับจุลินทรีย์ที่ไม่ดีพวกแบคทีเรียต่างๆ พวกนี้นะครับสำหรับสิ่งที่ผมใช้นะครับในการต่อสู้กับแบคทีเรียพวกนั้นนะครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับ น้ำหมักมะเฟืองนะครับ อันนี้พ่อผมทำแล้วทำมาเป็นปีแล้วนะครับ เนี่ยครับดูนะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่ายังเป็นขาวๆอยู่เลย ยังมีฝ้าขาวของจุลินทรีย์อยู่เลยนะครับ อันนี้ทำแบบอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะใช้ในปริมาณแบบเท่านี้เลยนะครับ เท่าขวดแกลลอนอย่างนี้เลย หก ลิตรนะครับผม ผมลดลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตัวที่ผมอ่ะแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงนะครับ
อันนี้มาดูนะครับ ผมเก็บเอาไว้ในล็อกนี้นะครับผม ล็อกนี้จะเป็นจะเป็นปุ๋ยคอกหมักนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดฝาออกมาดูนะครับ ว่าที่แก้ไขแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง แต่อันนี้นานแล้วนะครับ หลายเดือนแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับ เปิดฝาออกมาแล้วเนี่ย เปิดหลังคาเก่าจากร้านมือสองออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ผมเอาผ้าใบอาร์เจนตินานะครับ คลุมเอาไว้อย่างเงี้ย เนี่ยนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ พอเปิดออกมาปั๊บ อ่า นี่นะครับ ยังชื้นอยู่เลยนะครับ เนี่ยมีความ มีความชื้นดีนะครับ เนี่ย ข้างถ้าเกิดเอามือซุกเข้าไปนะครับลาดล่างๆเนี่ยจะเย็นนะครับเย็นเลยตัวนี้จะเป็นผสมกันเนี่ยจะมีแกลบดิบแกลบดำรำนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นขี้วัวผสมขี้ไก่ที่ผมทำเอาไว้เนี่ยตัวปุ๋ยคอกหมักตัวเนี้ยนะครับแล้วก็ ใช้น้ำจุลินทรีย์ที่ตอนแรกเนี่ยมันมันพลาดเพราะว่าผมดันไปเอาผ้ายางนะครับผ้ายางเนี่ยวางเอาไว้ที่พื้นผมหมักในนี้แหละแต่ผมเอาผ้ายางเนี่ยวางปิดพื้นเอาไว้ไม่ได้ให้มันติดดินนะครับก็คลุมด้วยผ้าตัวเนี้ยแถมคลุมแบบคลุมไม่ใช่คลุมอย่างนี้นะครับคลุมแล้วเอาแบบให้มันเป็นโป่งๆอากาศไม่เข้าเลยทีเนี้ยมันไม่ถ่ายเทนะครับสุดท้ายเน่านะครับอย่าทำแบบนั้นนะครับวางติดพื้นหรือให้อากาศมันถ่ายเทให้น้ำถ้าเกิดน้ำมันมีน้ำเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันให้มันให้มันระบายออกได้นะครับไม่ใช่มันขังอยู่อย่างนั้น อ่าผมพามาดูผ้ายางนะครับผ้ายางที่ที่ผมพลาดนะครับผมใช้เนี่ยตัวผ้ายางอย่างเงี้ย มาวางรองพื้นเอาไว้อย่าทำนะครับอันนี้คือคือไม่ไม่ไม่ได้นะครับอย่าทำนะครับน้ำมันไม่ระบายนะครับผม อ่ะกลับมานะครับที่ตัวปุ๋ย ปุ๋ยคอกหมักของเรานะครับเนี่ยครับคือข้างบนน่ะมันจะแห้งๆหน่อยนะครับ มันก็จะเนี่ย ไม่รู้จะเห็นไหมมันมีมันมีแบบยังเป็นคล้ายๆแบบหยดน้ำอยู่เลยนะครับเพราะว่ามันก็คลุมเอาไว้มันก็จะได้เรื่องความชุ่มชื้นนะครับเนี่ยข้างบนมันก็จะมีแห้งๆนิดนึงตรงที่ผ้ามันไปไม่ถึงเนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้จะแห้งๆหน่อยแต่สังเกตดูตรงที่ผ้ามันคลุมอยู่เนี่ย เนี่ยนะครับ สีอ่ะเดี๋ยวผมเปรียบเทียบดีกว่าสีเนี่ยนะครับเนี่ย ผิดกันนะครับอันนี้จะสีเข้มเลยนะครับอันเนี้ยผมหยิบมาจากตรงนี้นะครับข้างๆริมๆที่ผ้ามันไปไม่ถึงเนี่ยแห้งเลยนะครับก็วิธีการแก้ไขเนี่ยเดี๋ยวผม บอกวิธี โดยละเอียดอีกทีนึงแล้วกันนะครับอันนี้ผมพามาดูผลลัพธ์ว่ามันเป็นยังไง ทีนี้เรามาพูดในส่วนของการแก้ไขบ้างนะครับในส่วนของการแก้ไขเนี่ยวิธีการเนี่ยก็คือท่านเตรียมนะครับปุ๋ยคอกหมักเน่าๆของท่านเอาไว้นะครับผมพื้นนะครับพื้นดินหรือพื้นซีเมนต์ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับแต่อย่าเอาอะไรมาลองที่น้ำมันไม่สามารถระบายได้นะครับเพราะว่าที่มันเน่าเนี่ยเพราะว่ามันน้ำมันเยอะเกินไปหรือว่ามันบูดมันอะไรพวกนี้นะครับตัวของปุ๋ยเองเนี่ยมันก็จะคายน้ำออกมาด้วยนะครับผมดังนั้นเราก็จะต้องให้มันมีอากาศที่มันถ่ายเทได้นะครับเช่นอย่างพื้นดินหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือพื้นปูนอย่างเงี้ยที่น้ำมันระบายออกได้ขั้นแรกนะครับเอาปุ๋ยเน่าๆของท่านกองนะครับวางกองก่อนนะครับวางวางชั้นแรกก่อนแบ่งเป็นสามส่วนนะครับแบ่งเป็นสามส่วนเอาไว้ที่มันเน่าเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย ใช้นี่ครับจุลินทรีย์นะครับท่านจะใช้จุลินทรีย์ตัวไหนก็ได้นะครับจุลินทรีย์เจ๋งๆที่ท่านมีเนี่ยที่ท่านคิดว่าเอ้ยมันมีพรรคพวกที่เป็นจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยอยู่เยอะอย่างกรณีของผมเนี่ยผมที่ผมแก้เนี่ยผมใช้น้ำหมักมะเฟืองนะครับเนี่ยนะครับเห็นชัดๆเลยนะครับตัวนี้เป็นปีกว่าแล้วนะครับเนี่ยตัวเนี้ยคือฝ้าขาวยังเพียบอยู่เลยนะครับผมเพิ่งเอาออกมาใส่เนี่ยแค่อย่างนี้เองเนี่ย เนี่ยเริ่มแบบดันๆแล้วนะครับ ก็ตัวเนี้ยผมไม่เคยทำน้ำหมักมะเฟืองนะครับจะถ่ายคลิปเอาไว้ เพราะว่ามันมีเยอะแล้วผมก็ยังไม่ไม่ได้ทำเพิ่ม คือมันมีกลิ่นที่หอมมากนะครับ แม้ว่าจะนานแล้วก็ตาม เดี๋ยวผมจะให้สูตรเอาไว้นะครับ เป็นรูปภาพเอาไว้ แล้วก็ท่านก็สามารถแคป เก็บเอาไว้ได้นะครับ แล้วก็นำไปทำตามได้ ตัวนี้นะครับก็เนี่ยครับจะเห็นได้เลยนะครับ ว่ามีเนี่ยฝ้าขาวเยอะมากเลย จุลินทรีย์เยอะจริงๆนะครับ ไม่ไม่ต้องมโนเลยนะครับ เราก็เอาอย่างเงี้ยนะครับ ผมใช้น้ำหมักมะเฟืองเนี่ย เพราะว่ามันหอมด้วยนะครับ เขาจะใช้ในพวกทำเครื่องสำอาง cosmetic พวกนี้เราก็เอามาสู้กับพวก แบคทีเรียบูดเน่าที่มันมีกลิ่นเหม็น ผมใช้ หก ลิตรนะครับ ใช้ตวงจากตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวตวงนะครับ ที่ผมทำนี่ผมทำในถัง สองร้อย ลิตรนะครับ ไอ้ที่ที่ทำน้ำหมักมะเฟืองเนี่ย แบ่งออกมานะครับ หก ลิตร ท่านไม่ใช้ท่านไม่ใช้น้ำหมักมะเฟืองก็ได้นะครับ ท่านจะใช้ อี เอ็ม ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นจุลินทรีย์ที่ท่านคิดว่ามันเจ๋งๆตัวไหนก็ตามแต่นะครับ ใช้ หก ลิตรนะครับ เสร็จปุ๊บ บัวรดน้ำ สิบ ลิตรนะครับ อ่าสมมุติอันนี้เป็น หก ลิตรนะครับ ผมแบ่งออกมาสมมุติสมมุตินะครับว่าอันนี้คือ สอง ลิตร อ่าแยกมานะครับ ใช้ทั้งหมด สาม รอบนะครับของบัวรดน้ำเพราะว่าเราแบ่งปุ๋ยคอกเน่าของเราเป็น สาม ชั้นนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ สมมุติอันนี้ สอง ลิตรนะครับ เทใส่ลงไป เติมน้ำลงไปประมาณ แปด ลิตรนะครับผมอ่าอันนี้นะครับชั้นแรกแล้ว ปุ๋ยคอกเน่า รดครับรดราดให้ทั่วนะครับไอตัวปุ๋ยคอกเน่าของผมเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก กระสอบนะครับ เราก็จะแบ่งแบ่งออกมาเป็นชั้นๆมันนานแล้วผมจำไม่ค่อยได้นะครับ ว่ามันได้ประมาณกี่กระสอบ น่าจะประมาณ ห้าหก กระสอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอรดจนหมดบัวรดน้ำรอบที่หนึ่ง เราก็เอาปุ๋ยคอกเน่าชั้นที่สองเราวางนะครับ เอาใส่ลงไปนะครับ ภาชนะของท่านนะครับ ท่านจะใช้ยางรถยนต์ใช้เป็นเหมือนปลอกปูนหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่ท่านใช้เนี่ยก็ใส่ลงไปชั้นที่สองนะครับทำเหมือนเดิมครับ อันนี้ สอง ลิตรนะครับ ใส่ลงไป ในบัวรดน้ำเติมน้ำลงไปอีก แปด ลิตรเนี่ยเป็น สิบ ลิตรลดลาดลงไปนะครับ ในชั้นที่สอง เสร็จปุ๊บชั้นที่สามทำเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ ปุ๋ยคอกเน่าชั้นที่สามลงครับ ตัวน้ำจุลินทรีย์ของเราเนี่ยอ่ะสองลิตรลงนะครับ น้ำเปล่าอีก แปด ลิตร ลดลาดนะครับลดลาดลดลาดลดลาด อ่าเสร็จแล้วนะครับ ครบสามชั้น ฟางห่มครับ เอาฟางห่มนะครับ เสร็จแล้วเอาตัวนี้ครับบัวรดน้ำใส่น้ำเปล่านะครับ เต็มเต็มกาเอ้เต็มบัวรดน้ำนะครับ แล้วก็ ลดลดลงไปนะครับลดให้ทั่วอีกทีหนึ่ง จากนั้นนะครับใช้ผ้าใบนะครับผ้าใบอาร์เจนตินาแบบที่ผ้าใบบลูชีทเนี่ยครับหรือท่านจะใช้เป็นถุงปุ๋ยถุงอาหารสัตว์ก็ได้นะครับ เอาวางแมะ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 เอาไว้นะครับ แล้วก็ให้ลมมันถ่ายเท จากนั้นนะครับใช้เวลาครับเวลาเนี่ยก็จะของผมอ่ะมันมันก็ค่อนข้างเร็วนะ เพราะว่าเราใส่จุลินทรีย์ที่เข้มข้นนะครับ ก็ตัวเนี้ยมันก็ของผมจะใช้เวลาอยู่ประมาณ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับทุกอย่างก็โอเคนะครับแล้วก็คุณภาพดีด้วยเพราะว่าจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยพวกเนี้ยมันก็จะเข้าไปจัดการกับแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ที่ไม่ดีที่มันไอ้ที่มันไม่ดีนี่คือมันเหม็นนะครับกลิ่นมันเหมือนขยะแบบขยะเปียกเลยของไม่ดีนะครับตัวเนี้ยมันก็เข้าไปกำจัดนะครับจุลินทรีย์ที่ไม่ดีทำให้ปุ๋ยของเราเนี่ยกลับมามีคุณภาพที่ดีแล้วก็นำไปใช้งานได้ไม่ต้องทิ้งนะครับสามารถปรับปรุงได้อ่ะอันนี้ผมแถมนิดนึงนะครับพามาส่องดู น้ำหมักมะเฟืองจริงๆมันหมักในถังอย่างนี้แหละแต่ว่าผมแยกมามันจะได้ใช้ง่ายนะครับก็เอามาใส่พวกนี้เดี๋ยว ลองดู ไม่รู้จะเห็นมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับ เนี่ยครับ เนี่ยอันเนี้ยคือน้ำหมักมะเฟืองที่ผมเอามาใส่ในในถังแต่ถังมันเป็นถังที่เคยทำน้ำหมักปลามาก่อนนะครับเนี่ยปีกว่าแล้วนะครับ ขี้จุลินทรีย์ยังเพียบอยู่เลยนะครับผมและสำหรับท่านที่คิดว่าที่บ้านมันไม่ได้มีเป็นแบบที่ผมทำแบบนี้จะใช้ยังไงจะอะไรยังไงดีจะเอาตัวไหนมาแก้ไขหรือว่ามาหมักปุ๋ยดีนะครับในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้ยางรถยนต์เก่านะครับ หรือท่านจะใช้ปลอกปูนก็ได้นะครับบ่อซีเมนต์เนี่ยที่ผมใช้เป็นยางรถยนต์เนี่ยเพราะผมคิดในแง่ที่ว่าเออถ้าเกิดท่านที่ไม่มีปลอกปูนหรือว่าไม่มีลักษณะที่เป็นแบบอย่างเงี้ยเหมือนของผมเนี่ยเราจะใช้วัสดุอะไรทดแทนได้นะครับผมก็เลยนั่งสละตะดูแล้วเนี่ยคิดว่ายางรถยนต์เก่านะครับน่าจะตอบโจทย์ได้นะครับผม หาได้ง่ายด้วยท่านสามารถไปซื้อพวกยางเปอร์เซ็นต์ตามร้านยางอะไรอย่างนี้มาก็ได้ในในกรณีที่ท่านไม่ได้เปลี่ยนยางนะครับแต่ถ้าเกิดท่านมีโครงการหรือว่าวางแผนเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางหรืออะไรเงี้ยเอาไว้ที่บ้านอยู่แล้วเนี่ยเอามาใช้นะครับตัดขอบเอาเรามาประยุกต์ใช้กันแล้วก็ทำให้มันเกิดประโยชน์นะครับจะได้ลดเรื่องขยะลดเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยเกิดประโยชน์เอากลับมานะครับถ้าท่านทำเกษตรชอบทำสวนชอบทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เอามาผมก็เอามาใช้ปลูกฟักทองนะครับในยางรถยนต์พวกอย่างเงี้ยสามารถใช้แทนทดแทนได้นะครับไม่ต้องเป็นอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องแบบจริงจังอะไรขนาดนี้ก็ได้นะครับใช้ยางรถยนต์เอานะครับผมประยุกต์ใช้เอา
ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขปุ๋ยคอกหมักเน่านะครับให้กลับมาใช้งานได้มีคุณภาพดีอาจจะดีมากกว่าเดิมด้วยมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมว่าเอ้ยมันพอมันแก้ไขแล้วมันคุณภาพดีนะครับท่านไม่ต้องเททิ้งนะครับหรือว่าไม่ต้องกังวลใจไปถ้าเกิดหนอนมันขึ้นกลิ่นเหม็นหรืออะไรแก้ไขได้ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำหมักมะเฟืองเหมือนผมก็ได้นะครับท่านสามารถใช้ อี เอ็ม หรือว่าจะเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์หรือจุลินทรีย์เจ๋งๆตัวไหนที่ท่านคิดว่าเอ้ยมันน่าจะ work นะครับเอามาใช้แก้ไขได้นะครับที่มันมีจุลินทรีย์เยอะๆหรือไม่อีกทีนึงนะครับนมเปรี้ยวครับเอาไปผสมแบบอย่างเงี้ยครับผสมลงไปเลยนะครับไม่ต้องใช้กากน้ำตาลเพิ่มนะครับของผมเนี่ยไม่ได้ใช้กากน้ำตาลเพิ่มให้ให้เป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์เลยใช้แต่ตัวน้ำหมักมะเฟืองเนี่ยท่านจะใช้นมเปรี้ยวก็ได้นะครับถ้าเกิดท่านไม่สะดวกหรืออะไรเงี้ยมันก็หาได้ง่ายดีไปตามร้านสะดวกซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลือกนมเปรี้ยวมาเขาไอตัวที่มันผสมมันก็จะมีผสมน้ำตาลอย่างนี้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องแบบไปลดน้ำตาลน้ำตาลน้อยหรือไม่ต้องนะครับก็ฝาสีฟ้า เข้มๆฝาสีน้ำเงินเนี่ยใช้ไปได้เลยนะครับเอาไปรดราดเนี่ยผสมในบัวรดน้ำเนี่ยเทลงไปเลย ถ้าท่านกลัวว่ามันจะจุลินทรีย์มันยังไม่พอนะครับท่านก็ใส่เพิ่มเข้าไปเยอะๆก็ได้นะครับมันก็จะช่วยเหลือในเรื่องของการที่ไปกำจัดจุลินทรีย์ที่ไม่ดีได้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ดูคลิปนี้มาจนจบหากท่านเห็นว่าคลิปนี้สามารถที่จะเป็นประโยชน์ทั้งสำหรับท่านและกับผู้อื่นได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dhammada Samun นะครับและสุดท้ายนี้ก็ต้องขอให้ทุกท่านมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมตลอดไปครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ